Luna พาลงเหว จบแล้วเหรียญกาว สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารในส่วนของ Luna Classic นะครับแล้วก็ข่าวสารของตลาดคริปโตกันนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ตลาดแดงทั้งตลาดนั้นเนื่องจากเมื่อวานก็เขียวแล้วนะ พอใกล้ถึงเวลาการประชุมของเฟดเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการนี้ทุกทีครับ และมีอีกข่าวหนึ่งนะครับคือในส่วนของตัว Luna เนี่ยนะครับก็ได้ถูกเทขายลงอย่างหนักนะครับ เมื่อประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะ โดยเราอัปเดตในส่วนของตัว LUNC นะครับหรือว่าตัว USTC กันก่อนดีกว่านะครับ USTC นะครับก็ถูกเทมาเหมือนกันนะครับ เมื่อ 2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะก็ เป็นช่วงแท่งนี้ครับ อันนี้นะครับไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะว่าเขาจะเกิดการเทขายขึ้นมาเนื่องจากในส่วนของ ทางด้าน Twitter นะครับของตัว Luna Burn นะครับก็ได้บอกข่าวดีว่าตัวมีรหัสลับของเราเนี่ยหรือว่าตัวรวมภาษีการ burn ถึง 2% เนี่ย ก็บอกว่าใกล้แล้วนะบางทีเราอาจจะอยู่ใกล้นะฮะในจุดที่เรารอคอย มากกว่าที่เราคิดเนาะ แล้วก็ทวิตต่อมาก็จะเป็นดูเหมือนว่าตัว Luna Terra Money น่าจะยังทำงานไม่เสร็จนะด้วย Luna Classic นะและพวกเขากำลังเริ่มซ่อมแซมส่วนที่เสียหายก็คือในส่วนที่เสียหายจากการที่เกิดการ panic ตอนนั้นนะก็ตัวโค้ดอะไรบางอย่างมันเสียไปก็เริ่มซ่อมแซมกลับมาแล้วก็บอกว่า จากที่เรา plan ไว้ก็อาจจะเสร็จเร็วหรือว่าได้ใช้เร็วกว่าที่คิดเนาะก็อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับซึ่งขนาดมีข่าวดีขนาดนี้นะตัว Luna ก็ยังถูกเทขายนะครับเป็นเพราะอะไร ซึ่งถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัว Luna ไม่ว่าจะเป็นตัว Luna Classic นะครับหรือว่าตัวจะเป็นตัว Luna 2.0 เองเนาะก็ถูกเทขายมาเหมือนกันนะซึ่งตัวของ Luna 2.0 เนี่ยก็ถูกเทขายมาในส่วนของลึกถึง 1.8520 เลยก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะถูกเทขายขึ้นมาเนาะเพราะว่าราคาของเขาเนี่ยก็นิ่งๆอยู่นานแต่การที่ถูกเทขายแบบนี้ครับเนื่องจากว่าตัว Luna Classic เนี่ยไม่ถูกขยับราคามานานแล้วซึ่งตัว Luna Classic เนี่ยถูกเทขายมาจนถึง 0.00007500 เนาะซึ่งจุดนี้ก็คืออะไรราคาที่ อดีตมันเคยเกิดขึ้นครับในเมื่ออดีตมันเคยเกิดขึ้นคนคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบเดิมซ้ำๆคืออะไรก็คือเมื่อก่อนที่ราคาของ Luna จะดีดพุ่งตัวสูงขึ้นราคามันจะนิ่งแบบนี้ก่อนครับเนี่ยมันจะนิ่งทรงๆแบบนี้ อยู่ตลอด และสุดท้ายปุ๊บมันก็จะเบรกขึ้นถูกไหม เป็นแบบนี้มาถึง3ครั้งนะครับแล้วครั้งนี้คนเขาก็เล่น future ทำการ short หรือ long คนที่ทำการทายว่ามันจะขึ้นเมื่อราคามันทรงแบบนี้ ก็จะทำการซื้อขึ้นหรือว่า ทายว่ามันจะขึ้นเอาไว้ แต่ครั้งนี้มันไม่เป็นเหมือน 3 ครั้งที่ผ่านมา มันกลับกลายเป็นว่าเขาเลือกที่จะ ลงตรงข้ามกับสิ่งที่คนเขาแทงฟิวเจอร์เอาไว้ แน่นอนครับตลาดนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้คนส่วนใหญ่รวย แต่ออกแบบมาให้เฉพาะคนบางกลุ่มบางส่วนเท่านั้น แต่คนที่ได้อาจจะเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย อาจจะได้ผลพลอยได้จากตรงนั้นไป ซึ่งเราคาดการณ์ว่าครั้งที่ 1 มันเคยเกิดขึ้นแล้ว ครั้งที่ 2 ก็ยิ่งตอกย้ำให้มีความมั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้นอีก ครั้งที่ 3 ก็ยิ่งเป็นการตอกฝาโลงว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่ๆ แต่ครั้งที่ 4 ไม่ครับ เจ้ามือเขาหักหัวลง เพื่อที่เขารู้แล้วว่าเขาล่อคนบอกว่ามันนิ่งแบบนี้นะ ครั้งที่ 1 ขึ้น ล่อคนนะ นิ่งแบบนี้นะ ครั้งที่ 2 ขึ้น แล้วก็ล่อคนให้แทงขึ้น แต่พอเขาเห็นว่าจำนวนเงินที่แทงขึ้นมันเยอะแล้วนะ เยอะมากเลย เราแค่เล่นสวนกลับมาเพื่อที่จะเก็บเงินตรงนั้น เอาเข้ามา อันนี้คือในการที่ผมสันนิษฐานนะ เพราะว่า ถ้าเกิดมันสามารถนิ่งแบบนี้แล้วเป็นครั้งที่ 4 ได้ ครั้งที่ 5 ได้ ครั้งที่ 6 ได้ แน่นอนครับ มันจะมีแต่คนได้ จะมีคนเสียเลย แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายล่ะ ถูกไหม นั่นแหละครับ เพราะว่าการหลอกให้ตายใจบางครั้งมันก็ได้ผลเหมือนกันนะ คือทำให้รู้สึกเหมือนเวลาเราไปเล่นในส่วนของเว็บพนันอย่างเงี้ย user ใหม่ๆหรืออะไรใหม่ก็จะถูกทำให้เชื่อว่าได้ช่วงแรกๆ แต่ตอนหลังๆก็จะถูก หักหลังหรือว่าถูก ย้อนศรนะครับสวนไปอีกทิศทางหนึ่ง อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็ในส่วนของตัว Luna Classic เนี่ยสำหรับผมเป็นอะไรที่ดีใจมากเลยนะ ถามว่าทำไมผมดีใจ อันนี้สำหรับคนที่เก็งกำไรไว้สำหรับขาขึ้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับผมคิดว่าการที่เขาลงมาแบบเนี้ยก็มีโอกาสทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะเก็บเหรียญได้มากขึ้น การที่เขาเก็บเหรียญได้มากขึ้นนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่ามีการ volume การซื้อการขายมากขึ้น ไม่มีการนิ่งของราคา จะสังเกตได้ว่าช่วงตรงนี้ครับ ช่วงที่เขานิ่งๆเนี่ย ตัวของ volume การซื้อขายมันไม่ค่อยมีครับ มันไม่เกิดสีสันนะครับในส่วนของตลาด เพราะฉะนั้นครับวาฬหรือว่าคนที่เป็นเจ้ามือเองเนี่ยพยายามทำให้เกิดการซื้อการขายไม่ใช่เป็นแค่การรอนะครับ ซึ่ง volume มันค่อนข้างน้อยมากนะครับในการซื้อการขายช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ครับมันเกิดการ volume การซื้อขายนะครับอยู่ที่ 24.92M เนาะซึ่งมันเป็นอะไรที่เพิ่มจากเดิมมากๆ ซึ่งมันอยู่ราว 10 กว่าๆเอง อันนี้เพิ่มมาเป็น 24 ก็เกือบเท่าตัว เป็นเพราะการลงที่ลูน่าราคาดิ่งลงคนก็พร้อมที่จะเข้าไปช้อนซื้อเห็นไหมครับ พอลงมาปุ๊บก็ดิ่งซื้อขึ้นไปเลย ถ้าเกิดเราดูทาง15 นาทีก็จะเห็นได้ชัดนะ อันเนี้ย เขาเนี่ยพยายามจะทำให้เกิดกระตุ้นการซื้อการขายเพื่อที่จะไม่ให้ข่าวของลูน่าหรืออะไรพวกเนี้ยมันเกิดการเงียบจนเกินไป ถ้าเกิดการเงียบเกินไปมันทำให้ส่วนของความร้อนแรงหรือว่าข่าวของ Luna จะไม่ดูน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีอะไรที่มันหวือหวามันล่อตาล่อใจทำให้คนเกิดการซื้อการขายในกระดานนะครับแล้วก็จะเป็นการเตรียมตลาดที่จะเข้าสู่ตลาดกระทิงด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคนเนี่ยนิ่งมากเกินไปเนี่ยแน่นอนนะครับมันก็ไม่ค่อยดีถูกไหมเพราะฉะนั้นมีการซื้อการขายเกิดขึ้นบ้างมันก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีเพื่อเช็คตลาดดูว่าเอ๊ะคนเนี่ยมีเงินที่จะลงทุนในตลาดของกระทิงแล้วหรือยังพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวหรือยังเพราะตอนนี้พอมันลงมาปุ๊บคนที่เก็บยังไม่พอก็จะเริ่มเก็บขึ้นเก็บขึ้นและทำให้เกิดการถือมากขึ้น การที่เกิดถือมากขึ้นหมายความว่าอะไรมีการถือมากขึ้นคนสนใจมากขึ้นเหรียญก็จะเริ่มเหลือน้อยลง คนถือมากขึ้นเหรียญเหลือน้อยลงมีการเผามากขึ้น ในส่วนของ Binance ก็เผาไปแล้วถูกไหมครับแล้วก็มีการเผารายวันด้วยและตัว Proposal ที่กำลังรอเผา 1.2% หรือว่าการเผาอื่นๆที่กำลังเกิดอีก 3 4 5 โครงการเนี่ย ก็จะมาเผาอีกเพราะฉะนั้นครับการลดราคาลงแบบนี้ก็คือเป็นการที่ดีแล้วนะครับที่จะทำให้เราสามารถเก็บของได้มากยิ่งเก็บมากนะครับก็จะยิ่งเหลือน้อยยิ่งเหลือน้อยก็ยิ่งหายากยิ่งหายากราคาก็จะยิ่งแพงครับเพราะฉะนั้นครับสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยไม่อยากให้มันรีบขึ้นสักเท่าไหร่นะครับอยากให้มันขึ้นไปพร้อมกับ Bitcoin Ethereum หรือว่า Binance ซะมากกว่าครับไม่จำเป็นจะต้องโลดโผนนะครับ ขอแค่ไปแบบนิ่มๆโดยที่ไม่ไปล้ำหน้าใครทำให้เขาหมั่นไส้อีกว่าจะแซง Market Cap ของเขาจะไปแย่งอุปทานของเขานะครับจะไปเป็นที่1เป็นที่2แทนเขาเขาก็จะไม่ยอมเขาจะมาเล่นงานอีกแบบนั้นก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเนาะซึ่งถ้าเกิดค่อยๆเป็นค่อยไปแบบนี้ได้ก็จะเป็นอะไรที่มั่นคงมากขึ้นถามว่ามันมั่นคงยังไงเพราะว่ามันจะไม่ใช่เหรียญของใครคนใดคนหนึ่งอีกแล้วมันเป็นเหรียญของทุกๆคนทุกคนซื้อทุกคนมีเก็บนะครับการโจมตีมันจะยากขึ้นยิ่งราคาลงแบบนี้คนเก็บได้มากขึ้นมี10คนมี15คน100คนล้านคนเก็บการโจมตีมันก็จะยากขึ้นเพราะว่ามันกลายเป็นเหรียญของชุมชนไปแล้วนะครับมันกลายเป็นเหรียญที่เป็น decentralized นะครับไม่มีใครเป็นตัวกลางชุมชนเป็นเจ้าของไม่สามารถโจมตีคนใดคนหนึ่งได้คนจะโจมตีคนต้องโจมตีคนทั้งหมดเนี่ยซึ่งมันทำไม่ได้มันทำได้ยากเหมือนกับที่ bitcoin เป็น ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารอัปเดตเพียงเท่านี้เนาะก็คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนในการลงทุนเพียงอย่างใดนะครับเป็นเพียงแค่การบอกกล่าวข่าวสารในโลกของคริปโตเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย